สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์คนไทยแท้มีตัวตนนะครับ สำหรับ Facebook นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับเพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆทำการ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือสามารถคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้เนี่ยเลยได้เลยนะครับ เค เอ็ม เอ็ม นะครับก็จะเป็นเว็บผู้ให้บริการปั๊มไลค์ปั๊มผู้ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็จะมีบริการอื่นอีกมากมายด้วยนะครับ ให้เราได้เลือกกันนะครับ ให้ทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับหรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับเราก็มาสมัครสมาชิกได้จากตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสอนด้านล่างนี้ด้วยนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ แต่หากใครนะครับที่ไม่ต้องการจะกรอกข้อมูลนะครับ สามารถสมัครสมัครสมาชิกผ่านทางช่องทาง Gmail ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ให้เราย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หากใครนะครับที่สมัครเป็นช่องทาง Gmail ก็ลงชื่อเข้าใช้ผ่านทางด้านล่างเลยนะครับ จากนั้นนะครับพอเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็จะเจอบริการของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มี บริการมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์นะครับ ก็มีช่องทางการเติมเงินให้เลือกหลากหลายช่องทางเลยนะครับ นี่มาดูวิธีการปั๊มไลค์คนไทยกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Facebook นะครับ จากนั้นในส่วนของหมวดหมู่นะครับเพื่อนๆทำการเลื่อนลงมาเลือกเป็นถูกใจโพสต์นะครับวิดีโอคนไทยแท้มีตัวตนนะครับ จากนั้นในส่วนบริบริการนะครับเพื่อนๆทำการเลือกเป็นบริการแรกได้เลยนะครับ หรือต้องการเป็นอีโมจิก็เลือกจากด้านล่างได้เลยนะครับ จากนั้นทำการอ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ วิธีการนำลิงก์มาใส่นะครับ ลิงก์ที่ได้มาก็ได้มาจากโพสต์ของเราที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับทำการคลิกตรงวันหรือเวลานะครับ จากนั้นเพื่อนๆทำการเปิดสาธารณะโพสต์ด้วยนะครับ หากไม่เปิดจะไม่สามารถปั๊มไลค์ได้นะครับ เมื่อปั๊มเสร็จแล้วก็สามารถปิดได้ตามปกตินะครับนำลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่ สิบ นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะครับก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับเราจะทางเว็บไซต์จะให้รหัสคำสั่งซื้อเรามาด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะครับ ก็สามารถไปติดต่อแอดมินได้นะครับแอดมินคอยตรวจสอบให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ และหากใครนะครับที่ทำการปิดเว็บไซต์และต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ
โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นประวัติการสั่งซื้อที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ทั้งหมดก็จะรวมอยู่ในนี้นะครับก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อนะครับ ปริมาณค่าบริการราคานะครับ บริการที่เราได้ใช้ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกอยู่ด้านหลังด้านหลังนี้นะครับ อ่าตอนนี้รอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอย่างอื่นกันบ้างนะครับ ถ้าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ วิธีการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ใครสะดวกทางไหนก็สามารถเติมได้จากช่องทางนั้นเลยนะครับ ก็จะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินผ่านธนาคารนะครับ True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ จะมีให้เราเลือกถึง สี่ สกุลเงินด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น บี ที ซี อี ที เอช บี ซี เอช แล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money โดยใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ แอปพลิเคชันทางโทรศัพท์นะครับ ก็จะเป็นของ Android นะครับ ตอนนี้ส่วน Apple จะอยู่ในช่วงพัฒนาอยู่ครับ สามารถมาคลิกดาวน์โหลดได้จากหน้านี้เลยนะครับ บริการนะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถ search หาค้นหาได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการจะปั๊มอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของแต่ละบริการนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้จากด้านหลังนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีคำอธิบายบอกนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครอยากได้รายได้เสริมนะครับ ก็สามารถ คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกแบบนี้นะครับ มีรายได้รวมนะครับ แล้วก็ได้รายได้ ยอดที่รอจ่ายนะครับ สามารถ กดส่ง ส่งเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวิธีการติดต่อแอดมินนะครับ ให้เรากลับไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมีการติดต่อ สามารถติดต่อแอดมินได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีการ ติดต่อแอดมิน สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี นะครับ สามารถแอดไลน์ไปคุยกับแอดมินได้นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ก็จะเป็นการ เข้าไปนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวเรื่องนะครับ เลือกหัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็หัวข้อเรื่องที่เราเลือกนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความหรือแนบรูปให้แอดมินได้นะครับ แล้วกดส่งตัวนะครับ แอดมินก็จะมาตอบข้อความจะอยู่ด้านซ้ายนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่าบริการที่เราได้สั่งซื้อไปนะครับ ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
อ่ะตอนนี้ยอดถูกใจคนไทยของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าถึงจะชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่เป็นคนไทยแน่นอนนะครับ บางคนอาจจะงงได้นะครับ ว่าทำไมมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ภาษาอังกฤษพวกนี้ก็จะเป็นชื่อของคนไทยนะครับ ก็ลองสะกดและอ่านกันดูได้นะครับ หากใครนะครับที่สนใจนะครับ ปั๊มไลค์เป็นคนไทยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ